หลับไปแป๊บเดียวเองตื่นมาก็คือสวยแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าร้อยคะแนนก็ให้ร้อยคะแนนเต็มเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อธนันศินีภกามาชื่อเล่นออยค่ะ วันนี้มาตรวจหน้าอกครบหนึ่งเดือนค่ะ ก็รู้สึกหน้าอกดูใหญ่ขึ้นนะคะ ก็ตอนแรกก็คือหน้าอกเก่าอ่ะ ตัวนี้มันจะเป็นเคสแก้ค่ะ มันจะเล็กกว่าเดิม แต่เราอยากจะให้ up size ขึ้นมาใหญ่กว่านี้นิดนึงอะค่ะ เพราะว่าอยากได้ไซส์ที่ใหญ่ขึ้นค่ะ เพื่อเสริมความมั่นใจของตัวเองค่ะ
Okay.
แล้วก็ตัดสินใจมาทำที่นี่ค่ะ เพราะว่าที่นี่คือแบบได้มาตรฐานดีมากค่ะเอ่อได้ทำกับคุณหมอที่เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้ มีวิสัญญีแพทย์ดูแลตอนผ่าตัดและดมยาค่ะ ก่อนผ่าตัดก็ตื่นเต้นกังวลแล้วก็กลัวค่ะ แต่พอหลับไปแป๊บเดียวเองตื่นมาก็คือสวยแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก่อนที่จะกลับบ้านก็คือคุณหมอก็จะแนะนำว่าเราต้องทำยังไงบ้าง ก็คือทำตามกินยาครบทำตามที่คุณหมอบอกเลยค่ะ เจ้าหน้าที่คือคุยดีมาก คือตอบกลับดีมาก ดูแลดีทุกอย่าง ตอนนอนพักฟื้นก็ดีค่ะ คือทุกอย่างดีหมดเลยค่ะ ก็อยากจะขอบคุณคุณหมอนะคะ ที่ให้เราได้แบบว่าเพิ่มความมั่นใจของเราได้มากขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ ถ้าร้อยคะแนนก็ให้ร้อยคะแนนเต็มเลยค่ะ ที่พูดกันว่าทำหน้าอกเจ็บเหมือนโดนสิบล้อทับไม่จริงเลยนะคะ คือไม่มีความเจ็บเลยสำหรับใครที่กำลังตัดสินใจอยู่นะคะ
Okay.
คุณหมอทำดีค่ะ แล้วก็พยาบาลก็คือดูแลดีมากๆค่ะ ไม่เจ็บแน่นอนค่ะ รับประกัน หน้าอกสวยต้องที่เลอลักษณ์นะคะ เรามาทำกันเยอะๆนะคะ